เมื่อเราอยู่ในพื้นที่ซึ่ง สัญญาณเครือข่ายจากผู้ให้บริการมือถืออ่อนนะครับ ไม่สะดวกที่จะใช้โทรออก อย่างเช่น เราอยู่ในอาคาร ชั้นล่างๆ แต่ว่าบริเวณนั้นมีตึกสูง หรือเราอยู่แถบ หุบเขาเสาสัญญาณห่างออกไป หรือไม่ก็ เราอยู่ในบางพื้นที่ ซึ่งช่วงนั้นๆน่ะ มันมีการโทรออกรับสายหรือใช้โทรศัพท์ เป็นจำนวนมาก การโทรออกพบปัญหา คือไม่สามารถโทรออกได้ หรือไม่สามารถ รับสายได้จากบุคคลอื่น หรือนะครับ เราอยู่ในพื้นที่ซึ่งจำเป็นจะต้องเปิดโหมดเครื่องบิน อย่างเช่น เราอยู่บนเครื่องบิน อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพื่อนๆครับ ทุกๆกรณีที่ว่ามาดังกล่าวนี้ ถ้าเกิดว่าบริเวณดังกล่าวมี Wi-Fi มี อินเทอร์เน็ตที่ เครือข่ายแข็งแรงพอควรนะครับ อ่า เราสามารถ ใช้โทรออกรับสายได้ ผ่าน Wi-Fi Calling ครับเพื่อนๆครับ ทีนี้ ค่าบริการล่ะ จะคิดยังไง คิดตามแพ็กเกจหรือโปรโมชั่น ที่เราใช้ โทรภายในประเทศเลยนะครับ อ่า อย่างเช่นว่าเราโทรไปหาเพื่อนโปรเราใช้ยังไง ก็จะคิดตามนั้น อ่า นะครับ อันนี้รวมไปถึง รวมไปถึงอีกกรณีหนึ่ง เราไปยังต่างประเทศ แต่ว่าเรามีอินเทอร์เน็ตใช้นะ มี Wi-Fi ใช้นะ มี hotspot ของเพื่อนๆ ให้เราได้ใช้นะ แล้วเราก็ เปิดโหมดเครื่องบินได้เลยครับ แล้วก็ไม่ต้องไปเชื่อมสัญญาณ ไม่ต้องไปโรมมิ่ง คือคำว่าโรมมิ่งเนี่ยคือไป ใช้เสาสัญญาณของที่อื่นๆ เอ๊ะ แล้วทำไมในกรณีอย่างนี้ ทำไมที่เราสามารถโทรได้ เนื่องจากว่าสถานะตอนนั้นนะครับ สถานะตอนนั้น เขาจะใช้ตัวจ่ายสัญญาณอินเทอร์เน็ตให้กับเรานี่ครับ เป็นเครือข่ายจำลอง ให้กับเราได้ใช้งานนั่นเองอ่ะสมมติว่าผมใช้เครือข่าย ดี แท็ก บริการนี้เขาเรียกว่า Wi-Fi ดี แท็ก เออ Wi-Fi Calling ของ ดี แท็ก อ่า ประมาณนี้ ในความเป็นจริงแล้วมีให้บริการทุกเครือข่ายนะครับตอนนี้ทั้ง เอ ไอ เอส วัน ทู Call ดี แท็ก แล้วก็ True นะครับเพื่อนๆครับ แต่เริ่มแรกเราต้องไปตั้งค่าการใช้งานบริการนี้ก่อนในอุปกรณ์ของเราหรือว่าในเครื่องของเรานะครับ อ่า อ่าแล้วถ้าเกิดสัญญาณ Wi-Fi ก็มีแหละ แต่ว่าบางทีสัญญาณ Wi-Fi มันเข้มข้นกว่า มันแรงดีกว่า แล้วก็สัญญาณจากเครือข่ายอ่ะมันเบาลงไปอย่างนี้ ก็ขึ้นอยู่ว่าช่วงไหนอะไรแรง อุปกรณ์ของเราก็จะจับไอ้ตัวแรงนั้นก่อนนะครับ ถ้าเกิดตอนนั้น Wi-Fi แรงเขาก็จะโทรออกผ่าน Wi-Fi นี่ครับ อ่า ถ้าเกิดเครือข่ายมือถือแรงเขาก็จะใช้เครือข่ายมือถือโทรนะครับ อ่ะทีนี้แล้วอุปกรณ์มันไม่สับสนเหรอ ไม่สับสนนะครับ การโทรออกรับสายก็เป็นไปตามปกตินี่เลยครับ ปลายทางก็จะปรากฏเบอร์ของเรานั่นเอง เอ๊ะประโยชน์ของของเรื่องนี้คือยังไงอะถ้างั้น ประโยชน์ของเรื่องนี้อย่างเช่นเราอยู่ในบ้านชั้นล่างๆ สัญญาณเออสัญญาณจากเครือข่ายมือถือมันมีขีดเดียวสองขีดอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
รูปภาพ แตะสองครั้งเพื่อเปิด
แล้วเราจำเป็นที่จะต้องโทรออกไปยังเบอร์ปลายทางนะเช่นโทรเข้ามือถือเพื่อน โทรเข้าโทรศัพท์ระบบพื้นฐาน ขยับตัวนิดเดียวมันหลุด อะไรประมาณนี้ครับเพื่อนๆ วิธีการอันนี้ก็คือให้ประโยชน์อย่างนี้นั่นเองนะครับ หรือถ้าเกิดมีคนอื่นโทรมาหาเรา บางทีเขาส่งไลน์มาแล้วเรายังไม่ได้อ่านส่ง Messenger มาแล้วเรายังไม่ได้ไปดู แต่พอเขาโทรหาเรา โทรมันก็ดังตื้อตื้อพอเราไปรับ พอเราไปรับ
กล้อง แตะโทรศัพท์ แตะสองครั้งเพื่อเปิด
ปรากฏว่าพอเรารับขยับตัวนิดเดียว สัญญาณที่คุยอยู่เมื่อกี้หลุดอย่างนี้เป็นต้นฮะ ประโยชน์มันคือตรงนี้นะครับอ่ะทีนี้ขั้นตอนการเข้าไปตั้งค่าตรงนี้ทำยังไง ไปที่
บล็อก เอส ซี บี อี ซี การตั้งค่า แตะสองครั้งเพื่อเปิด
ไปที่การตั้งค่าแล้วใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง จึ๊กๆ เพื่อเปิดนะครับ
การตั้งค่า
หลังจากนั้นไปที่โทรศัพท์ครับ
แถบเลื่อนแนวตั้ง ก้าวหน้า สี่เปอร์เซ็นต์ สามารถปรับได้
ปัด
ใช้หนึ่งนิ้วปัดขึ้น หรือลงเพื่อปรับค่า
ขวาไปหาโทรศัพท์เลยครับ แต่ผมขอใช้แถบเลื่อนแนวตั้งเพื่อที่จะทำให้เร็วขึ้นนะครับ
สิบสี่ ยี่สิบสาม สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เมล ปุ่ม รายชื่อ ปุ่ม ปฏิทิน ปุ่ม โน้ต ปุ่ม เตือนความจำ เสียงบันทึก ปุ่ม โทรศัพท์ ปุ่ม
นี่ไงครับ โทรศัพท์ เมื่อเจอแล้วใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไป จึ๊กๆ
อนุญาตให้โทรศัพท์เข้าถึง หัวข้อ
หลังจากนั้นปัดไปหา
Siri และการค้นหาการแจ้งเตือนสายโทรเข้าการอ่านชื่อสายเบอร์โทรของฉันปุ่มสายหัวข้อการโทรผ่าน Wi-Fi ปุ่ม
ตรงนี้ครับ การโทรผ่าน Wi-Fi ใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไป จึกๆ
หัวใจสีเขียวปุ่ม
ถ้าเกิดเรามีเบอร์เดียว ซิมเดียวในเครื่องของเราก็จะข้ามขั้นตอนไปเลย ก็จะไปเจอสวิตช์ปิดสวิตช์เปิดตรงนี้เลยนะครับ แต่เนื่องจากของผมในเครื่องนี้จะมีอยู่สองเบอร์นะครับ เบอร์ที่
การโทรผ่าน Wi-Fi หัวใจสีเขียวปุ่ม
หนึ่งของผมคือหัวใจสีเขียว เบอร์ที่สองของผมคือ
หัวใจสีฟ้าอ่อนปุ่ม
หัวใจสีฟ้าอ่อนนะครับอ่ะทีนี้มาลองดูหัวใจ
หัวใจสีเขียวปุ่ม
หัวใจสีเขียวเป็นเครือข่าย ดี แท็ก ผมใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไป จึกจึก
การโทรผ่าน Wi-Fi บน iPhone ปุ่มสวิตช์ปิด
นี่
แตะสองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
ผมใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง จึกจึก
เปิดเตือนเปิดใช้งานการโทรผ่าน Wi-Fi หรือไม่
เพื่อสลับค่าเขาก็จะถามกันว่าเออเราหลงเข้ามาหรือว่าเราตั้งใจที่จะมาสลับค่านะอ่า
เมื่อคุณเข้าร่วมกับเครือข่ายประเทศที่คุณใช้การเชื่อมต่อเครือข่ายอาจถูกส่งให้กับผู้ให้บริการของคุณและข้อมูลเฉพาะตัวของเซลลูลาร์ของคุณอาจถูกส่งให้กับผู้ให้บริการเครือข่าย Wi-Fi ชื่อเมืองสำหรับสายโทรระยะใกล้อาจถูกส่งให้กับผู้ให้บริการเพื่อส่งต่อสายโทรนั้นคุณสามารถเปลี่ยนการตั้งค่านี้ได้ในการตั้งค่า
เขาจะแจ้งว่าถ้าเกิดเราเลือกเปิดตรงนี้ไว้เนี่ยเดี๋ยวสายการโทรการส่งต่ออะไรต่างๆมันเป็นไปตามอะไรที่ผมได้กล่าวอารัมภบทไปข้างต้นนะครับ
ยกเลิกปุ่ม
เมื่อปัดขวาไปก็จะมียกเลิก ถ้าเกิดปัดขวาไปอีก
เปิดใช้งานปุ่ม
เปิดใช้งาน เราต้องการเปิดใช้งานก็ใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง จึกๆ
การโทรผ่านโทรและรับสายผ่าน Wi-Fi การโทรผ่าน Wi-Fi บน iPhone ปุ่มสวิตช์เปิดแตะสองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
นี่ไงครับ ก็เปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนการเปิด Wi-Fi Calling ก็ง่ายๆตามนี้เลยนะครับ ทีนี้ผมจะออกจากเบอร์
การโทรผ่าน Wi-Fi การโทรผ่าน Wi-Fi ปุ่มย้อนกลับ
อ่าผมจะออกมาจากเบอร์หัวใจสีเขียวก่อน
การโทรผ่านหัวใจสีเขียวปุ่ม
ในขณะที่เราใส่ซิมการ์ดไว้ หรือว่าใส่เบอร์ไว้ในเครื่องนี้สองเบอร์นะครับ สามารถเปิดได้ทั้งสองเบอร์เลยครับเพื่อนๆครับผมจะไปที่หัวใจ
หัวใจสีฟ้าอ่อนปุ่ม
เมื่อเจอแล้วผมใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง จึกจึก
การโทรผ่าน Wi-Fi บน iPhone ปุ่มสวิตช์ปิดแตะสองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
ผมใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเพื่อเปิด จึกจึก
เปิดเตือนเปิดใช้งานการโทรผ่าน Wi-Fi หรือไม่เมื่อคุณเข้าร่วมกับเครือข่ายข้อมูลการเชื่อมต่อเครือข่ายกับประเทศนั้นอาจถูกส่งให้กับผู้ให้บริการของคุณชื่อเมืองสำหรับสายโทรระยะใกล้อาจถูกส่งให้กับผู้ให้บริการเพื่อส่งต่อสายโทรนั้นคุณสามารถเปลี่ยนการตั้งค่านี้ได้ในการตั้งค่า
ขั้นตอนการทำงานเชิงเทคนิคเขาก็จะอธิบายไว้ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นแบบคร่าวๆครับเพื่อนๆครับ แต่ถ้าเกิด ถ้าเกิดเป็นการเข้าใช้งานครั้งแรกเลยที่เราเปิดใช้บริการ โอ้ จะมีคำถามมาเยอะแยะเลยนะฮะ โดยเฉพาะเครือข่ายของ True ครับเพื่อนๆครับ จะถามเยอะแยะเลยตกลงว่าเรายอมรับไม่ยอมรับ ตกลงไม่ตกลง เปิดใช้บริการหรือว่ายกเลิกอะไรประมาณนี้ สุดท้ายตรงคำถามตรงนั้น ทีนี้ผมอันนี้ไม่ถามเยอะ เพราะว่าผมเคยเปิดใช้บริการมาแล้ว ทีนี้
ยกเลิกปุ่ม
ปัดขวาไปอีกก็จะเจอปุ่มยกเลิก แต่ถ้าเกิดว่า
เปิดใช้งานปุ่ม
เรามั่นใจว่าต้องการใช้บริการก็เปิดใช้งานและใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง จึ๊กๆ
การโทรผ่าน Wi-Fi บน iPhone ปุ่มสวิตช์เปิด
ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วกับอีกหนึ่งเบอร์ที่อยู่ในเครื่องนี้นะครับ ทีนี้เราจะไปดูข้อความกันนะครับ
ข้อความ แตะสองครั้งเพื่อเปิด ดี แท็ก True Muff H ไม่ได้อ่าน ซิม หัวใจสีฟ้าอ่อน คุณสามารถใช้บริการ Wi-Fi ได้แล้วค่ะ ดูรายละเอียดเพิ่ม คลิก เอช ที ที พี ทวิภาค เครื่องหมายทับ เครื่องหมายทับ True m a w e จุด คอม เครื่องหมายทับ News Wi-Fi วันจันทร์
เมื่อเราสมัครใช้บริการเปิดใช้บริการเรียบร้อย ทางเครือข่าย True ก็จะส่งข้อความแจ้งนะครับ ว่าเราสามารถใช้บริการนี้ได้แล้วนะครับ มาถึงตรงนี้ ผมจะพาเพื่อนๆมาดูสถานะเครือข่ายบนหน้าจอมือถือนะครับ ผมใช้หนึ่งนิ้วจิ้มตรงซ้ายบน
สิบ ดี แท็ก Wi-Fi Calling รายการบนแท็บฐานะ ใช้ สาม นิ้วปัดลงเพื่อให้การแจ้งเตือนแสดงขึ้น ใช้ สาม นิ้วปัดขึ้นเพื่อให้ศูนย์ควบคุมแสดงขึ้น แตะสองครั้งเพื่อเลื่อนไปบนสุด
นี่ไงครับ เขาแจ้งว่า ดี แท็ก Wi-Fi Calling เขาแจ้งอย่างนี้แล้วนะครับ
ดี แท็ก Wi-Fi Calling รายการบนแท็บฐานะ ใช้ สาม นิ้วปัดลงเพื่อให้การแจ้งเตือนแสดงขึ้น ใช้ สาม นิ้วปัดขึ้นเพื่อให้ศูนย์ควบคุมแสดงขึ้น แตะสองครั้งเพื่อเลื่อนไปบนสุด
และเมื่อสถานะขึ้นมาอย่างนี้ เราโทรออกรับสายก็เท่ากับว่า เราใช้บริการผ่านสัญญาณ Wi-Fi นะครับ แล้วก็ Wi-Fi ตัวนั้นมีสถานะเป็นเครือข่ายจำลองให้กับเราณขณะนั้นนะครับ เนื้อหาที่เรามาแบ่งปันกับเพื่อนๆวันนี้ หากสนใจก็กดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ